มาดูเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะคะชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดชลบุรีค่ะร่วมกับตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษบูรพา 491 บุกตรวจค่ะผับดังกลางเมืองพัทยา พบว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยมีสารเสพติดในร่างกาย 5 คนค่ะ โดยเวลาประมาณตี 3ของวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดชลบุรีค่ะนำโดยนายอดิเรกอุ่นโอสถปลัดจังหวัดชลบุรีร่วมกับตำรวจค่ะส่วนที่กำลังตรวจค้นสถานบันเทิงแถวแถวถนน Walking Street พัทยาใต้ค่ะพบนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวจีนกว่า 400 คนนะคะเจ้าหน้าที่ก็สั่งปิดเพลงค่ะแล้วก็เปิดไฟแล้วก็ตรวจปัสสาวะนะคะเบื้องต้นพบสารเสพติดประเภทเคตามีนในร่างกายนักท่องเที่ยวเนี่ย5 คนเจ้าหน้าที่ก็สั่งดำเนินคดีค่ะ โดยปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีในการกวดขันและก็กวาดล้างผู้กระทำความผิดในจังหวัดช่วง 3 เดือนเพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนได้อยู่กันอย่างมีความสุขสงบเรียบร้อยปราศจากซึ่งยาเสพติดแล้วก็เรื่องของอาชญากรรมค่ะ